เว้ย ยังมาอยู่ไหม เฮ้ย ตีอยู่เปล่า จะตีอยู่เปล่า เอ้ย โอ้ย ไม่ตีเลยนะ เออ จะเป่าตัวเองสักหน่อย มันจะลงนอนไหมเนี่ย ล่ะ ขยับ โคขยับขาแล้วนะ เอ้ย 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 เฮ้ย เล่นใหญ่แล้ว เฮ้ย เล่นใหญ่แล้วทีเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าว กะจะตีอย่างเดียวนะ ลงนอนแล้วนะ ลงแล้ว นอนแล้ว อุ้ย คุณแม่ก็นอนเฝ้านะครับ คุณแม่กับคุณน้านะ รักน้องทรายก็มีแค่คุณแม่กับคุณน้านะ คุณน้าเหมยนี่รักน้องทรายมากนะ ไปดูเหยียบด้วยเฮ้ย อุ้ย เหยียบไป อย่าใกล้กู อย่าใกล้กูนะ ดูนะ บัวอี้ก็อยู่คนเดียว เฮ้ย บรรยากาศมันดีว่ะเฮ้ย นี่ก็อยู่คนเดียวเลย ใกล้นะ มีแต่เงาเลยนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย หายไปไหนเนี่ย หายไปไหนก่อน เฮ้ย เหยียบแล้วเฮ้ย เหยียบแล้วเฮ้ย ไม่เกาหูแล้วเฮ้ย กางหูแล้วเว้ย ยังไม่ตึงนะ นี่ทำวันได้ทำวันเนี่ย เกือบไปนะบางทีอะ หายเลย หัวหายเลยทีนี้ ดู หายเลย หายครึ่งตัวแล้ว เหยียบเว้ย เหยียบหน่อยเว้ย เออ เออ เล่นได้ เล่นดีว่ะ ยังไงเพื่อนๆ แค่นี้นะเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวให้น้องเล่นไปเนาะ